เข้าใจแต่วันนี้รู้สึกดีขึ้นน่ะ เช้าเห็นนั่งกินข้าวฉันข้าวกับพระ ก็รู้สึกหน้าตาก็พอมีราศีขึ้นหน่อย ก็เป็นการทดสอบกำลังกายกำลังใจตัวเองเป็นการทดสอบว่าตัวเองมีขันติบารมีมีทัสสะบารมีมี เมตตาบารมีมากแค่ไหน มันเป็นอย่าไปมองว่าเป็นภาระ ถ้าเราทำได้มันก็กลายเป็นชัยชนะของเรา เป็นเรื่องลำบากไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องหนีต้องกลัว หลวงปู่ก็ไม่กลัวนะเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความลำบากเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า เราได้บทเรียนเพิ่มแล้วเราได้เรียนรู้สิ่งที่ควรจะรู้มากขึ้นแล้ว มันก็ทำให้เรามีความแกร่งกล้าในประสบการณ์ทางวิญญาณมากขึ้น จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
จากพระไตรปิฎกที่ลูกได้รับฟังเมื่อคืนนี้เรื่องวิบากกรรมของมนุษย์ในอบายภูมิ ทำไมบทลงโทษจึงรุนแรงเป็นทวีคูณของการกระทำตอนเป็นมนุษย์ด้วย เช่นโทษการไม่มีนิพพิทาญาณ ไม่คลายกำหนัด โทษต้องได้รับในนรกคือโดนไฟนรก หลวงปู่ว่ามันยุติธรรมหรือไม่เจ้าคะ
กูไม่ใช่ยมบาลเนี่ยมึงมาถามอะไรกูทำไมมึงไม่ลงไปถามยมบาลดูมั่ง กูเองก็จะไม่รู้จะโดนหรือไม่โดนลอมล่อลอมล่อแล้วมึงมาถามกูได้ยังไง ไปถามอรหันต์อรหอยอะไรกันไม่ก็ไปถาม พวก ยมบาลเนี่ยแต่ถามว่ามันยุติธรรมไหมเนี่ย มนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์พิเศษเป็นสัตว์พิเศษที่ต้องมาพัฒนา มันต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มันต่างจากอสุรกายต่างจากสัตว์นรก หน้าที่ของมนุษย์จริงๆแล้วเขาให้มาพัฒนาเกิดเพื่อพัฒนา แต่มนุษย์ตนใดไม่พัฒนาเนี่ยมันผิดหน้าที่ผิดไหม ผิดหน้าที่ มนุษย์ที่ไม่พัฒนาคือมนุษย์ที่ไม่ควรมีสังคม แต่เมื่อใดที่เราอยากจะเรียกตัวเองว่าสัตว์สังคมมันต้องพัฒนา มนุษย์ที่ไม่ควรมีสังคมคือมนุษย์ที่อยู่ในป่า แต่มันก็ไม่มีอีกมนุษย์ที่อยู่ในป่า เพราะมันก็มีสังคมของมันอีกแล้วสังคมที่มันอยู่มันก็ต้องพัฒนาตัวมันเพื่อตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของสังคมที่มันอยู่ รวมแล้วสัตว์สังคมไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธการพัฒนาหรอก เมื่อใดที่สัตว์สังคมปฏิเสธการพัฒนามันก็ผิดบทบัญญัติของสัตว์สังคม พอผิดบทบัญญัติของสัตว์สังคมมันก็เป็นธรรมชาติที่ต้องมีบทลงโทษในความผิดนั้นๆให้สะสมต่อความผิด มันไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมหรอก ถามว่าเหตุผลของการไม่มีนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดก็เพราะว่า คุณเป็นคนที่เห็นสิ่งเหล่านี้มาเก่าก่อนและเห็นมาอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้มีปัญญาเหมือนกับคนอื่น มีความเป็นผู้ใหญ่คือโตแล้วทั้งกายและใจ เมื่อมีความเป็นผู้ใหญ่โตแล้วทั้งกายและใจ ทำไมไม่ทำความเป็นผู้ใหญ่ให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองโยมบาลก็จะถามอย่างเงี้ย เป็นผู้ใหญ่โตแล้วทั้งกายและใจไม่ทำความเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองกลับกลายเป็นไปสร้างสิ่งที่เป็นโทษกับตัวคุณเอง ดังนั้น เรื่องที่หน้าที่ของมนุษย์เราเข้าใจว่ามีลูกมีเมียมีครอบครัวมีผัวมีทรัพย์สมบัติมีบ้านจบแล้ว พัฒนาในที่นี้ของโยมบาลหรือพัฒนาในที่นี้ของกติกาธรรมชาติ อนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ใช่ตรงนั้นน่ะ พัฒนาในที่นี้คือพัฒนาโลกของวิญญาณตัวเองอะ พัฒนาความคิดอ่านพัฒนาความเห็นพัฒนาจิต อย่างเงี้ยจึงจะเรียกว่าถูกต้องแต่ถ้าหากว่าเราบอกว่ามีบ้านหลังโตแล้วไม่พัฒนาอีกเหรอมีรถคันใหญ่แล้วไม่พัฒนามีลูกหลายคนมีเมียมีครอบครัวมีอาชีพมั่นคงยังว่าไม่พัฒนาไอ้นั่นมันทำให้เกิดนิพพิทาญาณหรือเปล่าล่ะ มันไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณเพราะฉะนั้น เป้าหมายของความพัฒนาของสัตว์สังคมคือต้องพัฒนาจิตวิญญาณเหมือนกับหมาที่เราเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงแล้วมันเชื่องมันอยู่กับเราแล้วมันจำเราได้มัน มีปฏิสัมพันธ์อันดีต่อเรามีหมาบางตัวนี่เจ้าของตายยังไม่ยอมไปไหนยังนั่งเฝ้าจนศพเน่า เคยได้ยินข่าวไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าหมามันพัฒนาจิตวิญญาณชาติต่อไปมันก็ต้องมาเป็นคน ภพภูมิต่อไปมันก็ต้องเป็นคนถ้าจิตสุดท้ายของมันจำร่างของมนุษย์ได้จำชีวิตมนุษย์จำอัตภาพมนุษย์ยังฝังใจอยู่กับมนุษย์ ตายปุ๊บก็ไปเข้าท้องคนอย่างเงี้ย พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่มนุษย์นี่มันสุดยอดแล้วมันไม่ต้องไปหาภพที่มัน จะสูงกว่านี้แล้วแม้เทวดาก็ยังอยากมาอยู่ภพมนุษย์นะ เช่นมีคำกล่าวพรของพวกชาวสวรรค์จะให้กันว่าเวลาจะตายในหมดบุญเขาจะบอกว่าขอท่านจงเป็นผู้มีโชคขอท่านจงเป็นผู้ ไปสู่สุคติขอท่านจงเป็นผู้รุ่งเรือง คำว่ามีโชคคือได้พบพุทธศาสนาสุคติคือได้มาเป็นมนุษย์รุ่งเรืองก็คือมีสติปัญญา พรสามอย่างนี้คือเทวดาก็ให้กันเพราะฉะนั้นมนุษย์มันพัฒนาสูงแล้วไม่มีอัตภาพอะไรที่สูงกว่ามนุษย์แล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าความมีโชคสุคติรุ่งเรืองสุคติมีโชครุ่งเรืองเนี่ยมันเป็นความพัฒนาได้ ทั้งมุมบวกและก็มุมลบ มันจะไปเป็น พระอรหันต์ก็ได้ จะไปเป็นพรหมก็ได้จะไปเป็นเทวดาก็ได้จะกลับมาเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าอัตภาพเดิมก็ได้ มันเลือกได้ แล้วในขณะเดียวกันก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกก็ได้ มันเลือกได้แต่ไปเป็นเทวดามันเลือกไม่ได้นะมันไปตามโปรแกรมที่ทำบุญอะไรไว้ก็ไปเป็นเทวดาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ย ไปเป็นพรหมก็เลือกไม่ได้ไปตามอำนาจการปฏิบัติของตนของตน เนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์เนี่ยมันสุดยอดแล้วเพราะคุณอยู่ในอัตภาพเหมือนกับคำว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่คุณยังไม่รู้จักที่จะทำดีเหมือนอัตภาพที่มีตามเป็นผู้ใหญ่คุณกลายเป็นเหมือนเด็กๆทำอ่ะ ทำเหมือนเด็กทำโยมบาลก็ต้องลงโทษละ เพราะเมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณยังไม่รู้จักอัตภาพของความเป็นผู้ใหญ่ว่าสมควรทำอะไรควรทำอะไรแล้วไม่ควรทำอะไร คำว่าผู้ใหญ่ของโยมบาลนี่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เพราะอายุไขแต่ผู้ใหญ่เพราะอัตภาพที่คุณเป็น อัตภาพที่คุณเป็นคือเป็นมนุษย์นี่เขาถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่เกี่ยวกับวัยนะ มนุษย์นี่เขาถือว่าผู้ใหญ่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกแม้เทวดาพรหมนี่ก็ไม่ชื่อว่าผู้ใหญ่นะ เพราะมันพัฒนาไม่ได้ที่สุดแล้วมันพัฒนาไม่ได้มันตัน แต่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ยิ่งเป็นผู้น้อยผู้ด้อยอ่อนค่าปัญญา งั้นเรื่องของมนุษย์ปฏิเสธนิพพิทายานคือความเบื่อหน่ายต้องโดนทนโดนทันมากมายนั้น มันเป็นเรื่องที่ควร เป็นเรื่องที่ควร เพราะเป็นผู้ใหญ่ แต่ไม่รู้จักใส่ใจที่จะทำให้เกิดนิพพิทายาน จบ อีกสักคำถามชักเคลิ้มละชักเคลิ้มละ อาการ เล่าเชียงชุนชักออก ตาละชักเคลิ้ม เมาละชักเริ่มเมาแล้ว
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
การฝึกความเพียรกระทำโดยปราบพยศลดมานะละทิฐิทรงสติดำริเป็นสัมมา อยาก ขอความเมตตาหลวงปู่ขยายความของคำว่าลดมานะกับดำริเป็นสัมมาด้วยเจ้าค่ะ
มานะนี่เขาเชื่อว่าเป็นความถือตัวถือตนแปลว่าความถือตัวถือตน ละทิฏฐิคือความเห็น ดำริเป็นสัมมาก็คือคำว่าสัมมาก็คือสัมมาปฏิปทา สัมมาปฏิบัติ มีอยู่ในมรรคมีองค์8ประการไปค้นหาดูเริ่มต้นจากความเห็นชอบความ ดำริชอบความเพียรชอบนั่นแหละ นั่นคือที่มาคำว่าปราบพยศก็คือรู้จักที่จะมองตัวเองให้มากกว่ามองคนอื่น บทสรุปบทนี้มีเขียนเอาไว้สำหรับเป็นกติกาในการอยู่ร่วมกันภายในวัดอ้อน้อย ไม่ได้มีอะไรแปลก จบพอลุกขึ้นยืน
สาธุเจ้าค่ะ
มานั่งพูดกับคนเพลินเพลิน
ค่ะขอทุกท่าน กราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้ข้อกระจ่างในข้อไขปัญหาของทุกๆคนค่ะ
แสดงว่ากินอิ่มเกินไป
และกราบในองค์พระกรรมฐานที่เราจะได้เจริญกันในช่วงเช้านี้ด้วยค่ะ
อิ่มไหม
กราบ
กินอิ่มเกินไป
กราบ
อย่างนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ครูบาตั้งใจจะผัดข้าวผัดผลไม้เลยเอาเลิกเลย
กราบ
เพราะว่ากินแล้วเสียงาน ฮะ อะไรนะ อ้าวพรุ่งนี้กลับแล้ว วันนี้กลับ ก่อนนั้นที่ว่าพรุ่งนี้จะผัด ข้าวผัดผลไม้เลยเลิกเลย ไปลุก ยืน ยืนปฏิบัติธรรม เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ ถึงยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องเดิน ไปหาที่อันเหมาะสำหรับตน พระก็ไปหาที่อันเหมาะสำหรับตน อย่าไปไกลนะไอ้เหมาะสำหรับตนคือกฎของผมเลยไม่ได้นะ ไอ้เหมาะสำหรับตนนี่เต็นท์ของหนูไม่ได้นะ อันนั้นมันเหมาะสำหรับมึงแต่ไม่เหมาะสำหรับกู มาหาพอได้ยินคำว่าเหมาะสำหรับตนแล้วหัวเราะกักเลยนะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหาที่เหมาะ <laughs> ว่าไงเมื่อกี้รับจ็อบเหรอ ฮะ อ๋อเอาแล้วมาเมื่อไหร่ หาที่อันเหมาะสำหรับตน อ้าวดีเจ นพรัตน์เล่นซุปไปกำมังหนึ่งหายจ้อยอีกแล้วนะ หรือว่าเมาซุป ไม่ทำหน้าที่ พร้อม เดินในจังหวะที่หนึ่ง หูฟังเสียง ใจรับรู้เท้าก้าวเดิน อย่าให้คลาดอย่าให้เคลื่อน พยายามให้ผิดน้อยที่สุดและรู้ตัวว่าผิดก็ต้องหยุดแล้วเริ่มใหม่